เขียดถุงจักบาทนี่แม่เขียดงามๆนี่ครับ
แปดสิบบาทจ้า
ถุงละแปดสิบบาทนะครับพี่น้องครับ ขายเป็นโลแม่ขายโลเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบจ้า
โลละร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องราคาบ่แพงครับ ทางนอกจะอยู่ร้อยแปดสิบนะครับเด้อร้านดอกจานเฮาจะถูกกว่าทางนอกอยู่ครับโลละร้อยห้าสิบ แม่ค้าเพิ่นขายเป็นราคาส่งครับพี่น้อง ปลาแข่แม่น้ำโขง ใหม่ๆสดๆโลเท่าใดแม่ปลาแข่เนี่ย
สองร้อยลูก
โลละสองร้อยบาทนะครับโอ้ย สดอีหลีเด้อครับปลาแข่ครับ ปลาแม่น้ำโขงกบหน้าใหม่ๆสดๆแม่เรากำลังแพ็คใส่ถุง สดๆงามๆครับร้านดอกจานอำเภอเขมราฐเด้อครับพี่น้องครับแวะเข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ เขียดทราย อืมเขียดทรายเขียดทราย
จ้ากระจิกขาค่ำจ้า
อืมถุงเท่าใดอีแม่ ร้อยเดียวเด้อครับบักหลายนี่นะครับพี่น้องครับ โอ้ยครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง เขียดหน่อยเขียดขาค่ำเอาไปออมใส่ผักดังขมครับช่วงนี้ ไปออมไปหมก บักหอยเดือก็งามๆบักหอยเดืออีแม่ขายโลเท่าใดมื้อนี้ครับ
ร้อยห้าสิบจ้าเด้อเอาหลายโลจ้า
โลละร้อยห้าสิบเอาหลายคุยกับแม่เพิ่นได้เด้อครับเด้อมีราคาส่ง เอาหลายโลก็มีราคาส่งครับเป็นหอยธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละ ร้านดอกจานอำเภอเขมราฐของค้าของขายก็ยังหลายคือเก่าครับ พอหาบ พี่ใส่
ไปได้สุกหลังแล้วบ่เด้
<laughs> ไฟยางก่อนยางไว้ไว้เลยพอละ
เรื่องโลเด้อ บอกตายอ่ะข้าวนึง
แน่แน่แน่เอาแม่ โอ้เราสิแบกลงเลย อีแม่แบกโทรทัศน์ลงมาแล้วครับ
แบกขึ้นป้ายไปเนี่ยแล้ววะ
เอาเครื่องไฟ
ยังนอนอ่ะ
เครื่องไฟสองอันอย่าไปตำกันเด้อ อีแม่เราแบกโทรทัศน์ข้ามฝั่งแล้วครับผม ข้ามฝั่งขึ้นเรือข้ามฝั่งเมื่อเล่าครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเช้าๆครับ เช้านี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสินค้าของค้าของขายทั้ง ลานดอกจานอำเภอเขมราฐบ้านเฮาคือเก่าครับ พามาอัปเดตสินค้า การค้าการขายทั้งบ้านเฮาครับว่ามีหยังมาขายแหน่ครับมื้อนี้ ก็นานๆแล้วครับบ่ได้เข้ามา มื้อนี้มีโอกาสมาก็เลยแวะเข้ามา
ไม่ได้งามๆเลย
ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งกัน โอ้ยตัวนี้ผักดังขมครับ ผักดังขม
ให้แล้วถือมาบาบาคือเขาก็โลด
บักหอยขัวบักหอยขัวหอยจูบหอยขม อิหยังแหม่ในกระสอบเขียดบ่ครับ
แม่น
เขียดอีโมใหญ่
อร่อยดี
เขียดอีโมในกระสอบ กะปูนากะมีคือเก่าเด้อครับ ป๊าดครับพี่น้องครับเขียดเด้อครับเนี่ย ข้างหลังอีแม่ก็แม่นเขียดเบิดตัวนั้น เขียดโม่เขียดทรายครับ
ซื้อเขียดบ่เอามาเบิ่ง
<laughs> มาเบิ่งครับมาเบิ่ง
เอาเอาใส่ต่างหากแล้วนี่มันข่อยตั้งไหน
หลายๆอย่างครับหลายๆอย่างเท่างามๆก็มีครับ สินค้าก็หลากหลายคือเก่านะครับตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐเฮา เห็ดบดเห็ดบด เห็ดบดเห็ดกระด้างเพิ่นขายโลเท่าใดครับมื้อนี้
โลละร้อยค่ะ
โลละหนึ่งร้อยบาทเด้อครับมื้อนี้ลานดอกจานอำเภอเขมราฐ หวายใหม่ๆสดๆครับ เอาไปแกงไปออม เอาไปแกงไปออมครับ สินค้าหลากหลายคือเก่าครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะเบิ่งมื้อนี้มัน อากาศเย็นๆแหน่จักหน่อยเด้อครับมัน อากาศเย็นๆหนาวๆคือเก่า นางจักจั่น แมงน้อยๆแมงหยังครับเนี่ย
แข้งน้อยจ้า
แมงแคงน้อย
เขาเอิ้นแข้งข้าวสาร
อ๋อแมงแคงข้าวสาร เพิ่นขายจานเท่าใดครับ หนึ่งร้อยบาทเด้อครับพี่น้องครับ ร้อยบาทร้อยเดียวจุนพูนเลย หอยขี้กระต่าย
ไปยังเราคอยว่าจ้าเขาไม่ได้บอก
บักหอยเดือกะหลายคือเก่าครับลานดอกจานอำเภอเขมราฐ <laughs> ปลาย้อนปลาแห้ง ปลารสแห้ง
แล้วปลารส
ของแห้งหลายๆอย่างครับ กบแห้ง สินค้าของฝากของตอน หนังงัวเผา ฝั่งทางนี้จะเป็นหนูหวายครับ หนูหวายหนูหวาย ผักกะแยงเห็ดบดเขียดโม่ เขียดอีโม่ก็ยังหลายคือเก่าครับ ตัวนี้หนูใหญ่หนูอีกำใหญ่ จักแม่นบ่แม่นดอก หนูอีหยังนี่แม่ค่ะ หนูนาหนูอีกำบ้านเฮาครับ บักหอยเดือหอยเดืองามๆคือเก่า หอยเดือหอยจูบครับ หอยขัว เป็นหอยขัวแล้วเด้อครับพี่น้องช่วงนี้ ปลาแม่น้ำโขงใหม่ๆสดๆปลาบึก ปลาหนู ปลาหนูปลาหนูปลาย่อนครับ ปลาย่อนปลาย่อนปลาแข่ สินค้าทั้งร้านดอกจานก็จะประมาณนี้เด้อครับช่วงนี้ เขียดถุงจักบาทนี่แม่เขียดงามๆนี่ครับ
แปดสิบบาทจ้า
ถุงละแปดสิบบาทนะครับพี่น้องครับ ขายเป็นโลแม่ขายโลเท่าใดครับ
ร้อยห้าสิบจ้า
โลละร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องราคาบ่แพงครับ ทางนอกจะอยู่ร้อยแปดสิบนะครับได้ร้านดอกจานเฮาจะถูกกว่าทางนอกอยู่ครับโลละร้อยห้าสิบ แม่ค้าเพิ่นขายเป็นราคาส่งครับพี่น้อง ปลาแข่แม่น้ำโขง ใหม่ๆสดๆโลเท่าใดแม่ปลาแข่เนี่ย
สองร้อยลูก
โลละสองร้อยบาทนะครับโอ้ย สดอีหลีเด้อครับปลาแข่ครับ ปลาแม่น้ำโขงกบหน้าใหม่ๆสดๆแม่เรากำลังแพ็คใส่ถุง สดๆงามๆครับร้านดอกจานอำเภอเขมราฐเด้อครับพี่น้องครับแวะเข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ ปูนากับตัวใหญ่ๆงามๆคือเก่า หลายคือเก่าครับ ปูนาปูนา
ตัวน้อยเอาไปดองคันตัวใหญ่ก็จะเอาไปลาบ เอาไปลาบเอาไป อิหยังในผู้กับปูแซ่บเอาไปอ่อม
ไปออม
แกงใส่หน่อไม้
ไปออมใส่ผักดังขมได้ช่วงนะ
อ่อม มันแล้วบอกแกงมาขายยังไงของขายได้ของสดนะครับ ผู้ใดอยากได้ของป่าอยากได้อิหยังก็ถาม
หลายๆอย่างครับหลายๆอย่างหลายๆแนวคือเก่าเขียดอีโมก็ยังหลายคือเก่าครับทั้งนี้ ลานดอกจานอำเภอเขมราฐ ปูนาก็ยังหลายครับปูนาก็คือเก่าครับลานดอกจานเฮาสินค้าทั้ง ของป่าเนาะครับเนาะของป่าของกินบ้านเฮาของกินตามฤดูกาลครับ ซอยสุดๆก็จะมีผักอยู่นะครับเด้อ ผักหนามบ่ครับตัวนี้ ผักหนามผักหนามครับมีอยู่เด้อครับลานดอกจานอำเภอเขมราฐ ลานสุดๆหมู่พี่ละครับ แม่ค้าผู้งามๆขายอยู่ทางนี้ครับ หนูนาหนูนาหนูนาก็มาหลายครับ สองตัวบ่ครับร้อยห้าสิบเนี่ย
แม่นครับตามราคาเลยครับ
โอ้ ตามราคาที่เพิ่นติดไว้เด้อครับพี่น้อง พอซื้อคักเด้อครับนี่คั่วให้แล้วเรียบร้อยใหม่ๆสดๆเลยครับ ตัวนี้สามตัวร้อยแปดสิบบาทหนูนาครับเมื่อขัวเมื่อออมครับหนาวๆนะนี่ อากาศเย็นๆครับ ป๊าดพี่น้องครับ ปลาแข่ไหม สดกว่านี้คือสิบ่มีแล้วครับ <laughs> อยู่ในน้ำนี่ครับยังโอ้ยังสดๆเด้อครับพี่น้องครับนี่ ปลาแข่แม่น้ำโขงครับ อืม ใหม่ๆสดๆครับยัง บ่ทันตายเด้อครับบ่ทันตายเด้อนี่ ใหม่สดอีหลีครับ ปลาแข่แม่น้ำโขงทางนี้เพิ่นขายโลละสองร้อยบาทครับ ปูนาถุงใหญ่ๆมีแต่ถุงใหญ่ๆใหม่ๆสดๆ ผู้ใดสนใจของป่าของบ้านหลากหลายครับเห็ดบดเห็ดกระด้าง เอาไปสุบไปอ่อมโลบ่แพงครับทางนี้ ผักดังขมไปขัวไปอ่อมใส่หนูใส่กบใส่เขียด กบหน้าเขียดโม่เขียดทราย อืมเขียดทรายเขียดทราย
จ้ากระจิกขาค่ำจ้า
อืมถุงเท่าใดอีแม่ ร้อยเดียวเด้อครับบักหลายนี่เด้อครับพี่น้องครับ โอ้ยครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้อง เขียดน้อยเขียดขาค่ำเอาไปออมใส่ผักดังขมครับช่วงนี้ ไปออมไปหมก บักหอยเดือก็งามๆบักหอยเดืออีแม่ขายโลเท่าใดมื้อนี้ครับ
ร้อยห้าสิบจ้าเด้อเอาหลายโลจ้า
โลละร้อยห้าสิบเอาหลายคุยกับแม่เพิ่นได้เด้อครับเด้อมีราคาส่ง เอาหลายโลก็มีราคาส่งครับเป็นหอยธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละ ร้านดอกจานอำเภอเขมราฐของค้าของขายก็ยังหลายคือเก่าครับ มีทุกอย่างคือเก่าเด้อครับเด้อ เขียดแห้งกบนา
แห้งกบก็มีเขียดน้อย
เขียดน้อยก็มีครับลูกต่อก็ยังมีคือเก่าครับ หลายๆอย่างคือเก่า บักหอยเดือครับออนซอนบักหอยเดือช่วงนี้ โอ้หลายอย่างครับพี่น้องครับ ของค้าของขายทางร้านดอกจานอำเภอเขมราฐ บักหอยเดือนี่อยู่โลละร้อยห้าสิบเด้อครับ ถ้าเอาหลายก็คุยราคากันได้ครับกับแม่ค้าเพิ่น ของค้าของขายหลากหลายอีหลีครับ ตัวนี้จะเป็นหนูหวาย หนูหวายหนูอีกำใหญ่ หนูนาเฮาเด้อครับตัวนี้ ตัวใหญ่ๆไปเลยเออตอนซ่อนแต่ตัวบักใหญ่เลย กบหน้าเขียดหมูตัวใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องครับ
ตัวละสองร้อยจ้ะ
ตัวใหญ่ๆ
หนูหวายตัวละร้อยซาวจ้ะ
โอ้ย ตัวบักใหญ่ครับ หนูนานี่ตัวละสองร้อยเด้อครับพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่แห้งครับเป็นโลเพิ่นไปจังไง ถ้าเพิ่นบ่ทันคั่วแล้วเนาะหนูไหวร้อยยี่สิบบาท หลากหลายคือเก่าครับสินค้าทางร้านดอกจานอำเภอเขมราฐ ปาติโทกบใหญ่ทางนี้
แม่นค่ะ เลือกเอาโลด
กบนาครับกบนาตัวใหญ่ๆ
มาก่อนเลือกก่อน
อ๋อโธ่ ของหลายๆขายกันสดๆผักสดๆครับทางนี้ มัดละจักบาทครับผักอีแม่ มัดใหญ่ๆสิบบาทบ่ครับเนี่ย อุ้ยผักชีมัดบักใหญ่นะครับพี่น้องครับกำบ่ห่มบ่แน่น มัดละสิบบาทพุ่นนะ อ่า ถั่วปี เป็นพันธุ์เนื้อเด้อครับเนี่ย มัดละสิบบาทสิบบาท สมผักก็มี สมผักกาดเห็นบ่ครับทางนี้ ถุงละสิบบาทบ่แม่ถุงละสิบบาทเด้อครับสมผักกาด บักกอก ไปใส่แจ่วไปใส่ตำบักฮุงครับ เขียดแห้งกบแห้งมีคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับทางร้านดอกจานอำเภอเขมราฐ สินค้าหลากหลาย บักหอยเดือบักบกถุงใหญ่ๆแมงดาก็มีครับพี่น้องครับ แมงดานาเอียนตัวใหญ่ๆ <laughs> เอียนตัวใหญ่ๆครับจี้รอจี้โปม ใส่ขี้แล้วหนึ่งไว้แล้วก็ยังมีคือเก่า
ไม่แข้งคอบ่เนี่ย
บักกระบกถุงใหญ่ๆร้อยหนึ่ง
มื้อนั้น
เป็นยังไงบ่าวต้นสิเอาอันแมงแคงไปตำ
บอกผมมาเบิ่งผมเห็นอิหยังก็ไม่แข้งมันสิมีสองแบบนะตัวน้อยๆไม่แข้งข้าวสารกับ
โอ้โอ้
ครับ
อยู่หั่น
ครับไม่แข้งครับ ครับโป เออไม่แข้งครับโปมันมันครับโปบ่
ครับโบเขา
ครับโปครับโป
<laughs> เขาจะเอาใส่ไว้ในกระบอกไม้ไผ่ไปเห็นอยู่นครพนมเห็นบ่
แมนนั่นล่ะผมไปเห็นผมว่านึกว่ามันคือกันน่ะนะแต่ว่ามันคือถาม
โอ้ อืม บักนักหนึ่งเพิ่นว่า <laughs> มาฮอดบ้านเปิดออกมีแต่ดินทราย แมงแคงก็มีเด้อครับพี่น้องครับจานเท่าใดก็ครับแมงแคงเพิ่น จานละหนึ่งร้อยบาทเด้อครับพี่น้อง แมงแคงนางจักจั่นก็จานละร้อยบ่ครับนะ ร้อยบาทร้อยเดียวทุกอย่างครับ ของขายใหม่ๆสดๆครับร้านดอกจานอำเภอเขมราฐ หลายอย่างหลายแนวออนซ่อนผักนี่ล่ะมัดละสิบบาทมีแต่ ได้แบกเมื่อครับมัดใหญ่ๆเนี่ย สิบบาทสิบบาท บักหอยเดือจิโปมจิรอนี่ก็ยังมีเด้อครับ เพิ่นใส่ขี้แล้วหนึ่งไว้แล้ว ของขายหลากหลายคือเก่าครับบักหอยเดือหน่วยใหญ่ๆอ้วนๆ สีสันบรรยากาศตลาดท่าด่านลานดอกจานอำเภอเขมราฐของค้าของขายก็ยังหลากหลายคือเก่าครับ มื้อนี้ก็คึกคักเป็นพิเศษอยู่ครับมัน หลายๆอย่างหลายๆแนวครับพี่น้องมาหาเลือกเบิ่งได้ เลือกเบิ่งเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดท่าด่านลานดอกจานอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ